สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่คุณคิดถึง เขาคิดถึงคุณไหม เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ คนที่คุณคิดถึง เขาคิดถึงคุณไหม รักบริสุทธิ์ เหมือนคนที่คุณคิดถึง ใบนี้รักนะคะ เขาคิดถึง เขารักคุณ รักบริสุทธิ์ รักที่สดใสบริสุทธิ์ ใบนี้ก็ พี่น้องรักที่สดใสบริสุทธิ์ จริงใจ เหมือนเขารัก เขาคิดถึงคุณ เพราะสองใบนี้นะคะ เป็นรักที่บริสุทธิ์สดใส น่ารัก รัก วาดฝัน ฝันไว้ วาดฝันที่จะมีคุณ ในชีวิตเขา เป็นเหมือนรักที่สดใส เป็นเด็กๆ มีฝัน วาดฝันที่ดี จะมีคุณอยู่ในชีวิต ถึงจะเป็นจริงไม่เป็นจริงก็มีฝัน ที่จะมีคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณรักคุณ วาดฝันจะมีคุณอยู่ในชีวิตเขา รักในโลกเสมือน อันนี้ก็อยู่ในความฝัน จินตนาการ รักทางไกล รักออนไลน์ รักห่างไกล อยู่ในความฝันนะคะ เขามุ่งหมายตั้งใจ มุ่งมั่น มุ่งหมายหวังฝัน มีคุณนะคะ คิดถึง รักคุณ แต่เป็นรักที่สดใสบริสุทธิ์ มีฝัน ใบต่อมาค่ะ ใบนี้ของรัก เขารักคุณ เป็นของรัก เขารัก เขาหวง ห่วง อยู่ใกล้คุณแล้วเขามีความสุขนะคะ ใบนี้ง้องอน เขาต้องการที่จะมาพูดมาคุย พูดคุยกับคุณนะคะ ง้องอนกัน พูดคุย อยู่ใกล้คุณ เหมือนเขารัก เขาคิดถึงคุณ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงนะคะ คิดถึงคุณ แล้วคุณอยู่ ในโลกเสมือนอยู่ในโลกความฝัน นี่ค่ะ ใบนี้ก็จินตนาการวาดฝันที่จะมีคุณ นี่ก็มีคุณ เป็นรักที่บริสุทธิ์สดใส ของรักของหวง เขาห่วงคุณ นี่ก็จะมาง้อ ถ้าคุณ ง้องอนกัน เขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขามีความสุขนะคะ ได้พูด ได้คุย ได้ง้องอนคุณ คุณงอนเขา ง้อง้องอนงอนกันเนี่ยค่ะ เขาคิดถึงคุณค่ะ มุมส่วนตัว แต่คุณกับเขาก็เป็นตัวของตัวเอง ชอบคนละแบบ อยู่คนละมุม มีมุมส่วนตัว มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ชอบไม่เหมือนกัน อยู่คนละที่ละมุม ชอบคนละอย่าง แต่ก็อยู่ใกล้กันก็มีความสุข เหมือนก็อยู่ด้วยกันได้ ความแตกต่าง ระหว่างคุณกับเขา คุณก็อยู่ในโลกเสมือนโลกความฝัน เขามีคุณ ใบนี้กตเวที เขาคิดถึงคุณ แต่เขายังต้องมีภาระ เนี่ยกตเวทีมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำที่ต้องรับผิดชอบ แล้วเขาเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวที จิตใจดี จองจำ ไกลกันห่างกันนะคะ แต่ก็อยู่ในโลกเสมือนของรักของหวงของห่วง เขาคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณแต่อยู่ไกลกัน ห่างกัน มาหาคุณไม่ได้ ใบนี้นะคะ เป็นเหมือน กีดขวางขวางกั้น กั้นขวาง มีสิ่งขวางกั้นระหว่างคุณกับเขา รอ แต่เขาก็รอ รอคุณนะคะ นั่งรอสาย รอโทรศัพท์ รอฟังเสียงคุณ รอคุณมาหา รอไปหาคุณ ยังรอนะคะ รอเวลา คุณเป็นของรักของหวง ของห่วง นับเวลา นั่งนับเวลา รอเวลา ใบสรุปค่ะ ใบนี้อยากเริ่มต้นใหม่ รักรักเลิกเลิก ง้อง้องอนงอนกันอยู่นะคะ เขาคิดถึงคุณค่ะ คิดถึง ใบนี้ล้อเลียน แต่ก็ยังเหมือนต้องแคร์คนรอบข้าง สิ่งรอบข้าง เขาวุ่นวายใจนะคะ เรื่องของคุณ ใบนี้แฟนคลับคอยติดตามชีวิตคุณคิดถึงคุณ มีความสุขที่เห็นคุณ ใบนี้นะคะ คุณมีความสุขเขาก็มีความสุข คุณทุกข์เขาก็ทุกข์ แฟนคลับ ติดตามชีวิตคุณ ใบนี้ก็แตกต่างที่เติมเต็ม คุณกับเขาแตกต่างกัน แต่ก็เติมเต็มอยู่ใกล้กันก็มีความสุข เขาคิดถึงคุณ แต่คุณกับเขาเป็นอะไรที่ง้องงอนงอนกันเนี่ยค่ะ รักๆเลิกเลิก แล้วเขาอยากเริ่มต้นอยากมีคุณ เพราะคุณอยู่ในความคิดความหวังฝันปรารถนาที่จะมีคุณนะคะ แต่คุณกับเขาแตกต่างกัน ก็อยู่ใกล้กันก็มีความสุข เขาก็รอเวลา รอที่จะมีคุณ รอที่จะพูดคุยกับคุณ และเขาวิตกกังวลด้วยค่ะ รอคอยคิดถึงคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ